สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับพูดถึงเรื่องนะครับ ตู้ลำโพงซับเบสสูตรไหนดังดีที่สุดนะครับ ตู้ลำโพงซับเบสนะครับกลางแจ้งเราก็จะมี ที่ที่ฮิตกันก็จะมี สิบแปด นิ้วมี ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ สิบห้า นิ้ว นะครับ สิบห้า นิ้วก็เหมาะเล่นในอาคารซะมากกว่ากลางแจ้งนะครับ สิบแปด นิ้วกับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วความ คมชัดนะครับของเสียงเสียงกระชับ สิบแปด นิ้วจะกระชับกว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วจะได้ลูกใหญ่ลูกโตนะครับลำโพงก็มีหลายสูตรนะครับ มีหลายสูตรนะครับไม่ต้องดราม่ากันนะครับว่าสูตรไหนดังดีกว่านะครับ คำว่าสูตรไหนดังดีกว่านะครับ คือมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับของลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะนำไปใช้งานแบบไหนนะครับ ไม่มีสูตรไหนที่ดังดีกว่านะครับแต่ละสูตรก็จะมีแนวเสียงที่แตกต่างกัน นะครับเหมาะกับงานแต่ละงานไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรา ไม่ควรพูดที่ว่าตู้สูตรนั้นสูตรนี้ดังดีนะครับ อย่างเล่นสดนะครับทุกวันนี้ก็นะครับแถวภาคอีสานก็จะมี บี วี แล้วก็เทอร์โบนะครับถ้าเล่นสด นะครับลำซิ่งอะไรประมาณนี้ก็จะมีสองสูตรนะครับแต่ถ้าเทียบ บี วี กับเทอร์โบแล้วนะครับ ในการที่ท่านอยากได้กระเดื่องที่คมชัดเป็นกระเดื่องที่สดๆก็เทอร์โบนะครับแต่ถ้าท่านชอบเสียงที่ทึบๆใหญ่ๆแต่กระเดื่องไม่คมถามว่าดังแรงไหมดังแรงก็ต้องเป็น วี วี นะครับคือความแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างผีกระแทกหลังถ้าท่านจะเอาไปเล่นสด นะครับดังนะครับแต่ว่ามันจะบอดด้านข้างนะครับด้านข้างตู้นั่นเองนะครับคือหน้าเวทีนะครับหน้าเวทีมันจะบอดนะครับ ตู้ผีกระแทกหลังเขานิยมหนังกลางแปลงเพราะว่าหนังกลางแปลงก็จะตั้งเป็นตัว ตัว ยู ตั้งลำโพงเป็นตัว ยู นะครับ อ่าแล้วตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็กระแทกข้างที่เราคุยกันก็จะเป็นหนังกลางแปลงก็ส่วนใหญ่เครื่องไฟส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าให้ความที่นุ่มลึกฟังง่ายนะครับ หลายๆสูตรก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับในอรรถรสในการฟังที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับแล้วแต่ รสนิยมแล้วแต่ หลักการนะครับใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ในสมัยก่อนนะครับก็จะมีตู้ยืนนะครับตั้งจะเป็นทั้งเบสกลางแหลมในตู้เดียวกันนะครับก็ถือว่าดังดีดังแรงในสมัยก่อนใช้แอมแท่นเดียวสองแท่นขับ นะครับนะนะครับในหมอลำสมัยก่อนในคอนเสิร์ตสมัยก่อน นะครับก็ใช้กันนะครับ ตู้นะครับซับเบสนะครับก็เหมือนกันนะครับนะครับให้ความแตกต่าง ที่นะครับต่างกันนะครับบางคนก็ จะเชียร์ในในสูตรที่ตัวเองชอบนะครับนะครับในงานแต่ละงานเราก็ต้องดูนะครับว่า ชอบเสียงรายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ เพราะว่าคนเรานะครับจะไม่มีรสนิยมไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอย่างการกินนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องการกิน นะครับ คนเรากินจืดนะครับ บางคนเรากินเผ็ด บางคนกินเค็ม บางคนกินหวาน บางคนกินเปรี้ยวนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ รสจัดนะครับ บางคนก็รสจัดชอบรสจัดๆหน่อยนะครับ คือการกินไม่เหมือนกัน หูคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ในการชอบนะครับ หรือการดูคอนเสิร์ตก็เหมือนกันนะครับ การดูคอนเสิร์ตนะครับ อย่างเราไปดูคอนเสิร์ตนะครับ วงนี้นะครับ ไปเล่นที่ตรงนี้นะครับ เสียงดีนะครับ พอไปอีกงานเสียงไม่ดี ทั้งๆที่เป็นเครื่องเสียง เป็นตู้เบสนะครับ ตู้เดียวกันนะครับ ซับเบสซับเดียวกัน ตู้ อ่า สูตรเดียวกันนะครับ ใช้ระบบเดียวกัน แต่ทำไมมันจึงต่างกัน เพราะสิ่งแวดล้อมไงครับ สิ่งแวดล้อมทำให้เสียงนะครับ อ่า แตกต่างกันไปในสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถ confirm ได้ว่า อ่า เครื่องเสียงคณะไหนดังดีกว่า ลำโพงสูตรไหนดังดีกว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ สมัยก่อนนี่ผมเคย อ่า เป็นคอนวอยนะครับ คณะเสียงอีสานนะครับ ก็ไปนะครับ ใช้ Amateur นะครับ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ก้าวล่วง ไม่ได้ก้าวล่วงยี่ห้อของตู้นะครับ บางงานก็ถือว่าดังดีนะครับ ดังดีดังแรง บางงานก็ดังไม่ดีนะครับ บางงานก็ดังเบา ดังเบาเพราะว่าเขาเล่นเบานะครับ บาง บางทีก็ดังเบาเพราะสิ่งแวดล้อม เพราะการ mix แรงเกินไปมันก็ทำให้เสียงมันผิดเพี้ยนได้ เพราะว่ามันมีอะไรมาแต่ อ่า มีอะไรมาสะท้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ในการ mix เสียงนะครับ ของมือ mix ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาจบดราม่าเรื่องตู้ซับเบสนะครับ ว่าสูตรไหนดังดีกว่า สูตรไหนแรงกว่านะครับ นะครับ ไม่มี อ่า สูตรไหนที่แรงนะครับ ที่ดังดีกว่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานอย่างที่ผมว่านะ มาทั้งคลิปนะครับ ว่า อ่า ตัวไหนที่จะใช้งานแบบไหนก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ อีกอย่างนะครับ การเลือกตู้ซับเบสนะครับ ก็ต้อง match กับดอกที่เราใช้ด้วยนะครับ ถ้าตู้ไม่ match กับดอกที่เราใช้นะครับ เสียงมันก็จะไม่โอเคนะครับ นะครับ เสียงมันจะไม่โอเค เสียงมันจะไม่ออกอย่างเต็มที่นะครับ หลายๆสูตร หลายๆตู้นะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตู้ลำโพงก็ทำให้ถูกสูตรแล้วกันครับ ถ้าทำถูกสูตรนี่ยังไงก็ดังนะครับผม อ่า อย่าง บี วี อย่าง Turbo นะครับ การต่อจะไม่เหมือนสูตรอื่นนะครับ อยากได้เสียงแข็งก็ต่ออีกแบบหนึ่ง มันมีวิธีการต่อ เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปคลิปต่อไปว่า อ่า การต่อ Turbo วี วี เนี่ย เราควรต่อแบบไหนนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ หรือว่าบางคนก็รู้แล้วก็เก็บไว้เป็นความลับ เก็บไว้กับตัวนะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าการต่อ บี วี Turbo เนี่ยต่อยังไง เพราะว่า บี วี กับ Turbo เนี่ยมันชอบเสียงบอดนะครับ เสียง เสียงมันจะบอดนะครับ เสียงมันจะบอดนะครับ บอดเป็นช่วงๆไปนะครับ บางคนที่เล่นนะครับ ก็ต้องยอมรับในจุดๆนี้ด้วยนะครับ แต่นะครับ มันก็จะมีวิธีการต่อนะครับ ไม่ให้มันบอดอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาจบดราม่านะครับ ใครชอบตัวไหนก็ใช้งานแบบไหนก็เลือกสูตรสูตรนั้นนะครับ คลิปนี้ผมขอชิ่งไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดี